สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนลนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผมตอนนี้ เรากำลังจะล่องแพชมบรรยากาศของ อ่างเก็บน้ำห้วยกระทิงนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเช่าแพแล้วก็ ล่องไปตามแม่น้ำนะครับล่อง ไปรับลมชมวิวนะครับชมบรรยากาศความสวยงามครับเราจะเก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนทุกช็อตเลยนะทุกคน สวยงามมากครับบรรยากาศร่มรื่นมากทุกคน ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยกระทิงนะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะล่องแพกันนะครับ ครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศการล่องแพที่ อ่างเก็บน้ำห้วยกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะทุกคนบรรยากาศนะครับผมเนี่ย
อยากนอน ไม่ใช่ไหน
นี่นะครับบรรยากาศ นี่ครับผมห้วยกระทิงนะครับทุกคนบรรยากาศนี่
ไปเนี่ย ก่อร้าน
นี่ทุกคนอันนี้ผู้ร่วมทริปของเรา วันนี้มีตัวเล็กมาร่วมทริปด้วย น้องสแตมครับ นี่ครับบรรยากาศล่องแพธรรมชาติครับนี่ทุกคน
นี่ก็ขาย
นี่
พอแล้ว
ครับผม โอ้ มี กุ้งเต้นด้วยนะ
ผลไม้น้ำแข็งใสจ้า
นี่นะ
น้ำอารมณ์น้ำอะไร แซมเหรอ เธอจะลองกินแบบเฟิร์น
นี่นะครับผม อาหารที่เราสั่งมาทานบนแพนะ ล่องแพไปทานอาหารไปกับครอบครัวนะครับผมเนี่ย
จ้า
หน้าตาน่าทานมากเลยครับผม
แซมนะเนาะ แซม
เอาว่ายไปไหม ว่ายไปไหม
ไม่กล้าปล่อยเหรอ
ไม่ได้กลัวน้ำนะกลัวเสื้อชูชีพขาด
อ่ะนึ่งลงนึ่งลง ไปช่วยเขาหน่อยไป เอ้าเอาคนนี้ก็ลงแล้ว <laughs> ไปไปโกโก้
เสื้อมันเอาไม่อยู่อ่ะเฟิร์น เสื้อมันไอ้นี่มันเหมือนกับว่าน้ำหนักมันน้อย
อ่า มันไม่ไปใช่ไหม
ฮะ
มันไม่ไปใช่ไหม
นี่นะครับกำลังเดินทางกลับแล้วนะทุกคน ครับ
โอ้ดูทำหน้าดิ
ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้O jO ชาแนลแบบเช่นเคยนะครับผมวันนี้พามาเที่ยวพามาร่องแพที่อ่างเก็บน้ำห้วยกระทิงครับผมวันนี้O jO ชาแนลต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย